สวัสดีค่ะทุกคน หอยค่ะ นางพามาชมหอยค่ะ มื้อนี้มาเก็บหอยไปกินสวยเนาะค่ะเนาะ นางมาเก็บไปกินสวยจ้ะ ไปกินเที่ยงเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้อ้ายจะกินหอยนำจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ย งามหลายค่ะทุกคน เป็นภูเขาเป็นลูกๆ เอาโลด โอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ ไปเก็บกันค่ะทุกคน ไปเบิ่งดูว่าตรงนี้หน่วยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ โอ้ย สะออนคักจ้ะ โอ้ค่ะทุกคน เยอะมาก ปาดปาด เออ นะจ้า ตรงนี้แหม ปาด ดำกำ กำปัน ปันอีหยังคะทุกคน ปาดโถ อุ้ย หน่วยน้อยอยู่จ้า ตรงนี้หน่วยน้อยอยู่ มันจะมีหน่วยใหญ่ปะปนกันไปจ้า ตรงนั้นหน่วยใหญ่ โอ้ย งามหลายค่ะทุกคน พุ้นน่ะ ปาดโถ ยังบ่เก็บจ้า ตรงนี้ยังบ่เก็บ เดี๋ยวนางพาไปเก็บที่ใหม่ค่ะทุกคน โอ้ เยอะมาก โอ้ ตรงนี้หมากใหญ่แท้วะนี่ นี่ นี่ หน่วยนี้ใหญ่จ้ะ อันนี้ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ แต่ว่าใหญ่ห่างๆ เนาะค่ะเนาะ ไปไปจ้า ไปเก็บหม่องใหม่กันจ้า เบิ่ง มึงนางให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นางให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยค่ะทุกคน พุ้นน่ะ ปาดโถ ปาดปาด สะออนแฮง โอ้ย ฮอยคนเก็บไปหลายเลยจ้ะนี่ ตรงนี้ฮอยคนเก็บหลายคัก เออนะ มีคนเก็บไปหลายอยู่จ้ะตรงนี้ จะเห็นร่องรอยในการเก็บ ตรงนั้นแม่นหมดเลย <laughs> แม่นหมดเลยจ้ะทุกคน มีแต่ฮอยเก็บเต็มเลยจ้ะ มีแต่ฮอยเก็บ เออนะ จากฮอยเก็บ จากฮอยนกกินก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันหลายแฮงจ้ะทุกคน ป๊าดโถ เป็นภูเขา เป็นภูเขาเลยจ้า ป๊าดโถ เบิ่งตรงนี้มีหน่วยใหญ่บ่จ้านี่ บ่ปานใดจ้า บ่ปานใด บ่ส่ำที่นางเก็บมื้อนั้น โอ้ยจ้า ไปไป ไปเก็บหม่องใหม่จ้า ไปเก็บหม่องใหม่ ตรงนี้ลูกใหญ่จังเลย นะคะทุกคน อู้ บ่แม่น มันดำงามจ้าทุกคน นางเลยสะออน ป๊าดโถ งามคัก โอ้ย สะออนเนาะค่ะเนาะ เออนะ เออ โอ้ โอ้ สะออน สะออนจ้า งามหลาย ป๊าดจ้าทุกคน พุ้นน่ะ เออนะ หน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ ข้างบนนี่ หน่วยใหญ่แฮง หน่วยบักใหญ่ ป๊าดโถ โถ โถ ป๊าดโถ ตรงนี้แม่ค่ะ โอ้ ป๊าด ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ดูอ่ะ ป๊าดโถ น่ะ เออ นะ หน่วยใหญ่ๆ จ้ะทุกคน หน่วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าดโถ ป๊าด โขดนี่แหม่ใหญ่คักจ้ะ ใหญ่แฮง โอ้ย น้ำมาค่ะทุกคน จั่งใด๋สิได้เก็บค่ะทุกคน หน่วยใหญ่ใหญ่ พุ้นน่ะ ขึ้นไปเก็บเอาเทิงพุ้นจ้านี่ มีแต่หน่วยใหญ่เด้อค่ะทุกคนนี่ ใหญ่มาก ใหญ่ๆเลยจ้า ใหญ่ๆเลย ป๊าด จะเก็บเอาทางใดดี ตรงนี้ก็เยอะจ้า เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ลูกใหญ่ๆเลย เยอะมาก เพิ่นก็สิว่านางบ่เก็บ <laughs> นางกำลังฟินๆแม่จ้า ฟินๆนำนางค่ะทุกคน โอ้ย งามหลาย สะออนจ้า สะออน พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ดูค่ะทุกคน ตรงนี้สวยงามมาก ป๊าดโธ่ หอยแม่จ้า หอย หอย ป๊าดโธ่ งามคักงามแน่ค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ สะออนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งามหลาย น่ะ งามคักงามแน่จ้ะ ดูค่ะทุกคน ดูลูกนี้ใหญ่มาก เก็บค่ะ โอ้ย ใหญ่ค่ะทุกคน ใหญ่ฟินฟิน Oh my God, look at this. โอ้ย ใหญ่คักค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ ขนาดนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ จั่งใดนางสิเอาเถิง นี่ค่ะทุกคน นางจะเอาหมากนี่ ป๊าด หน่วยใหญ่คักค่ะทุกคนนี่ ป๊าดโธ่ อันนี้ก็ใหญ่ค่ะทุกคน โอ้ย โตๆเลย มีแต่ลูกโตๆ เยอะมาก ดูค่ะทุกคน ยิ่งอยู่ใกล้น้ำ โตใหญ่ใหญ่ค่ะทุกคน เอาบ่ได้ มันอยู่ในน้ำ นางบ่ได้ใส่รองเท้าอันนั้นมาจ้ะ โอ้ย โตมาก ใหญ่มาก งามหลายจ้ะ ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน ขนาดนี้ ใหญ่มาก ป๊าด ทุกคน ตัวนี้แหม หน่วยใหญ่คักจ้ะ โอ้ นะ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะทุกคน ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ ป๊าดโธ่ สะออนคักสะออนแน่จ้า งามหลาย โอ้ นะ นี่ล่ะ ป๊าด ภูเขาหอย ภูเขาหอยชัดๆเลยค่ะทุกคน โอ้ย สะออน งามคักงามแน่จ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆแหมจ้า ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน ลูกจังซี่ โอ้ย สะออนคักค่ะทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ป๊าด ที่โทพุ้นอะ หลายคักจ้า หลายคัก โอ้ สะออน อยากให้ทุกคนได้เก็บนำนางเด้เนาะจ้าเนาะ ฟินๆเลยค่ะทุกคน ป๊าดโถ เลือกเอาค่ะทุกคน มันตัวใหญ่ มันหลายหลาย หลายคักจ้า หลายคัก หลายคัก ป๊าดโถ พุ้นน่ะ ป๊าด รุ่นนี้เลยจ้านี่ เออ นะ จนเลือกบ่ถูกค่ะทุกคน มันใหญ่คัก ป๊าดโถ โอ้ย สะออนแฮงจ้าทุกคนเนี่ย เจ้าตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน ป๊าดโถ คนก็สิว่านางบ่เก็บเลยเนาะจ้านี่ นางเก็บอยู่ค่ะ อัน มันหลาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า ค่ะทุกคน ดูลูกนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ โอ้ย ฟินๆเลยจ้า ฟินๆเลยค่ะทุกคน ปาดทิโท ปาดทิโท บักโมบักแตง ใหญ่มาก ใหญ่แฮงค่ะทุกคน ป๊าดโถ เก็บเอาจ้า เก็บเอา เอ้ย ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว น้ำสิขึ้นก่อนค่ะทุกคน น้ำสิขึ้นก่อน โอ้ย งามหลาย เอาแต่ลูกโตๆนะคะทุกคน เอาแต่ลูก เออ จ้ะ ใช่ละ หมากที่นางเห็นเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก มากถึงมาก เอ้ย ดูตรงนี้ค่ะทุกคน ดำงามคักงามแน่ เธอ เก็บง่ายด้วยค่ะทุกคน เก็บง่ายมาก เออ นะ งาม งามคัก ดำกำกึกมึก <laughs> นางจักสิว่าจังใด๋แม่นค่ะทุกคน มันดำสนิทเลยเด้จ้า กล้องนางเนี่ยคือจังมันย้อนแสงนี่จ้า มันเลยออกมาลักสีนี่เนาะจ้าเนาะ โอ้ย งามหลายจ้าทุกคน เพิ่นก็สิว่าอีนางเฮ็ดหยังอยู่นี่ เก็บหอยก็เก็บหอย โอ้ย เอาบ่ได้ อันนี้ เอาบ่ได้ค่ะทุกคน มันบิดบ่ถืกหม่อง โอ้ย งามหลายจ้าทุกคน เบิ่ง เบิ่งหมากนี่ โอ้ย งามหลาย มาเก็บนำนางค่ะทุกคน มาเก็บนำนาง เอ้ย งามหลาย งามแฮง งามแฮง เอาหมากนี่เนี่ย เออ นะ ค่ะ อันนี้สวยมาก สวยมากนะคะ งามงามจ้า ฟินฟินค่ะทุกคน มาฟินฟินกับมาดามฟินฟินจ้า โอ้ย งามหลาย งามแฮง งามแล้วก็ตัวใหญ่นะคะทุกคน ดำสนิทสวยมาก ใหญ่มาก โตๆเลยจ้ะทุกคน โตๆเลย โอ้ สะออนแฮง โอ้ย งามหลายจ้ะ เอ้ย นางกะได้เนาะ ใกล้ๆมือบ่เอาค่ะทุกคน พู้นไปยื้อเอาไกลๆ จ้ะ โอ้ แน่นค่ะทุกคน แน่นมาก ฟินๆจ้ะทุกคน ฟินๆ โอ้ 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 งามหลาย งามแฮง ตรงนี้คือทรงหน่วยใหญ่แท้จ้ะ เออ เก็บง่ายพร้อมค่ะทุกคน หน่วยใหญ่ไปสู่หม่องแล้วค่ะทุกคน แต่ว่านางหาเก็บเอาแต่หมากโตๆเขาจ้ะ งามหลาย อันนี้ก็โตเด้อค่ะทุกคน โต แต่ว่าโตจนบ่รู้ว่าอันใดโตสุด โตน้อยสุดเนาะค่ะ โอ้ย งามหลายจ้ะทุกคน งามคัก เก็บค่ะเก็บ เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามาถาม ว่าคุณเอาไปทำอะไรกิน ว่าซั่น นางเอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริก นางว่าจั่งซี้ล่ะ จิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งามหลายค่ะทุกคน สวยมาก มีตัวใหญ่ๆ ใหญ่หลายจนบ่รู้สิเก็บตรงใดแม่จ้า มันใหญ่ไปเบิดเลยค่ะทุกคน ใหญ่ไปเบิดเลย เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ นี่ ใหญ่มาก เก็บหาตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน โอ้ย ยิ่งอยู่บนยิ่งใหญ่นะนี่ ค่ะ โอ้ย อันนี้ตัวใหญ่มาก เก็บอะค่ะทุกคน ฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บอีหลีเด้อจ้าทุกคน เขาเจ้า นางบ่เห็นผู้ใดมาเก็บจักคนแหม เห็นแต่คนเอเชียคนหนึ่งเก็บมื้อแต่หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ตรงนั้นหน่วยใหญ่ค่ะทุกคน ข้างบนหน่วยใหญ่ใหญ่ แต่มันขึ้นเอาบ่ได้จ้า มันขึ้นบ่มีหม่องเหยียบ มันสิไปเหยียบถืกหอยเนาะจ้า เลยบ่ขึ้นไป ตัวใหญ่มาก งามหลายจ้ะทุกคน อุ้ย สะออน ไปไว้เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอายาวๆเลยจ้ะ สุดคลิปนางก็เฮ็ดคลิปสั้นโพด เขาเจ้าว่านางบ่เก็บ เก็บบ่ฟินบ่มัน เด้ค่ะทุกคนนะ ฟินอีหลี มัน เก็บมัน นางอยากให้ทุกคนได้มาเก็บนำนางนะจ้ะเนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาเก็บฟินๆนำนางค่ะทุกคน โอ้ย มันงามแหมค่ะทุกคน บ่รู้ว่าสิไปเก็บตรงใดแหม มันเยอะมาก เยอะแฮง นี่ค่ะ แต่เว้าเลย น้ำทะเลขึ้นมาอีกแล้วจ้า นางต้องรีบฟ้าวหนีแล้วจ้า น้ำขึ้นอีกแล้วพุ้นนะ มาแล้วจ้า มาแล้ว ตรงนี้มันสวยค่ะทุกคน มันลูกใหญ่ นางแอบเห็นตัวใหญ่อยู่ข้างในเลยจ้า โอ้ย คือใหญ่ไปหมดเลยค่ะทุกคน มันใหญ่ไปเบิดเลย มันเยอะมาก เยอะแฮง โอ้ พุ้นน่ะ ป๊าดโถ เบิ่งหน่วยข้างในค่ะทุกคน ใหญ่มาก เบิ่งทุกคน นางขึ้นมาข้างบน นางหาขึ้นข้างบนจนได้จ้า โอ้ย โตๆเลยจ้ะทุกคน นางจะมาเอาสามหมาก สามสี่หมาก โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย นี่แม่ค่ะ โอ้ยนะ ฟินค่ะ ฟิน ฟิน ฟินแฮง โอ้ งามงามงามจ้ะ โอ้ อยากให้ทุกคนได้มาเก็บนำนางเด้เนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้เมืองไทยแม่จ้าทุกคน พี่ๆเพื่อนๆก็สิเก็บจนฟินจนมันจนกินจนเปิดกันไปข้างหนึ่งเลยเด้อจ้านี่ มันลูกใหญ่มาก คือเนี่ยค่ะทุกคน โอ้ย โตๆสวยๆเลยนะ มันหน่วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปหมดเลยจ้ะ หมากนี่ค่ะทุกคน โอ้ รุ่น โอ้ น่าจะอายุเยอะแล้วนะเนี่ย ไหนคะทุกคน โอ้ งามหลาย โอ้ งามแฮงค่ะทุกคน งามแฮง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ สวยงามมาก นางอยู่บนเขาเลยจ้ะนี่ นางอยู่บนเขาหอย ลูกนี้สวย ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย เก็บค่ะ นี่ก็ใหญ่ค่ะทุกคน เก็บค่ะ เก็บ โอ้ย ลูกขนาดนี้เลยนะคะนี่ ใหญ่มาก ใหญ่แฮงจ้ะ ใหญ่แฮง พาเก็บค่ะทุกคน เอ้ย ฟินฟิน ฟินฟิน โอ้ย แน่นคักค่ะ สมชื่อ สมชื่อเขาอีหลีค่ะทุกคน สมชื่อมาโซเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามหลาย มีแต่ตัวใหญ่เด้อค่ะทุกคน จนบ่รู้ว่าจะเก็บตรงใดดีแหมค่ะ เยอะไปหมดเลย ตรงนี้นำจ้ะเนี่ย หน่วยใหญ่ มันหลบมุมจ้ะ มันเลยหน่วยใหญ่ โอ้ ตรงนี้ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะทุกคน นางเก็บไปแล้วมั้งนี่ แต่ว่านางบ่เห็นบางโตเขาแหมจ้ะ คือแบบมันใหญ่ไปหมดเลยค่ะ คือแบบมันหลบมุมจ้ะ นี่ๆ เบิ่งดูล่ะ ป๊าด <laughs> ใหญ่คักจ้ะทุกคน เออ นะ หอยจ้ะ หอย โอ้ย ใหญ่มากเลย ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเก็บมานะคะเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ย ใหญ่แฮง งามแฮง สะออนจ้ะ สะออน พุ้นน่ะ กอเดียวนี่ก็เอาบ่เบิดค่ะทุกคน โอ้ บ่แม่นกอเดียว บ่แม่นคะน้าทะเลเนาะจ้ะเนาะ อันหินโขดเดียวนี่ก็เอาบ่เบิดจ้ะ ป๊าด ยิ่งข้างบนยิ่งสูง ยิ่งตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน พุ้นน่ะ โอ้โห ฟินฟินค่ะทุกคน ฟินาเร่ โอ้ย ลูกใหญ่มาก ดูลูกนี้ ดูลูกนี้ค่ะทุกคน ใหญ่มาก เออ งัดค่ะทุกคน งัดข้อกับบักหอยแมลงภู่ โอ้ย งามหลาย ฟินหลาย มึงดูล่ะ เอ้ย ใหญ่เท่าตัวทุกครั้งที่นางเก็บเลยเด้อจ้ะนี่ ใหญ่มาก นางจะไปเอาตรงนั้น คลิปนี้พาฟินที่สุดในทุกคลิปเลยค่ะทุกคน มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เขาเอิ้นหน่วยขนาดไหนคะทุกคน แบบว่ามันรุ่นแบบใหญ่มากถึงมากที่สุดเท่าที่นางเคยเก็บมาเนาะค่ะเนาะ คือมันใหญ่แฮงอีหลีค่ะทุกคน จนบ่รู้จะบรรยายแบบใดแม่จ้า คือแบบมันสุดยอดอะ สุดยอดของสุดยอดเลย ฟินมาก ฟินมากๆ ค่ะทุกคน คลิปนี้นะ บอกเลย ฟินสุดๆ เห็นแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะทุกคน เบิ่งรุ่นนี้ เอ้ย เบิ่ง เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 เก็บกองไว้จักหน่อยก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่ง ป๊าด เบิ่งหมากนี่ค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ ป๊าด พุ้นน่ะ ข้างบนแฮงสูงแฮงใหญ่ค่ะ เออ นางจะเก็บเนาะ คลิปนี้เก็บหลายๆ จ้ะ เก็บเอาหลายๆ โอ้ย นางบ่ได้กะคุมาเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงแล้วมันอยากจะเก็บยากจักหน่อยเนาะจ้ะทุกคน จะล้ม คือนางอยากให้ทุกคนได้เห็นตรงที่นางยืนเลยนะคะทุกคน นางยืนอยู่เทิงบนภูเขาหอยเลยเด้อจ้า เสียงกระเว้าแข่งเสียงคลื่นเนาะค่ะเนาะ หมุนมาเอาหน่วยใหญ่จ้าทุกคน หมุนมาเอาหน่วยใหญ่ เอ้ย ใหญ่ที่สุดของที่สุด มันเยอะมาก ยิ่งบน โอ้ ยิ่งไหน ยิ่งสูง ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะทุกคน อันนี้ยิ่งสูงยิ่งฟินนะจ๊ะ โอ้ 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 หาหม่องลงจ้ะ บัดนี้หาหม่องลงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ บ่ฟินสิไปจังได๋เนาะค่ะเนาะ มาเก็บเอาหอย เบิ่งค่ะทุกคน เอ้ย ฟินแฮง ฟินขนาด เบิ่งหมากนี่ หมุนเอาจ้า ยื้อเอา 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 งามแฮง ป๊าด งามคัก เอา บ่เอาตรงนั้น บ่เอา โอ้ งามจ้ะพุ้นนะ โอ้ย แต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะทุกคน ใหญ่มาก โอ้ย ฟิน <laughs> ทุกคนก็สิเบื่อนางแล้วล่ะจ้ะนี่ ไปจ้าทุกคน นางพาเมือแล้ว นางเมื่อยแล้ว เก็บเอาหม่องนี้กันนะ คือทรงงามแท้ งามไปเบิดล่ะค่ะทุกคน เอา เก็บยากจักหน่อยได้ปะนี่ ได้ดึงแล้วเข้าแล้วจ้า ก็เลยสิดึงเอา เอา งัดเอาจ้ะ บัดนี้งัดเอา มันสิหงายหลัง มันบ่คุ้มกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> พาทุกคนมาฟินนำนาง พอแล้วจ้าบัดนี้ โอ้ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว เมื่อยแฮง ใกล้ๆ ก็บ่เอา เอาหมุนไปหา โอ้ย อยากถ่ายให้คนได้เห็น ให้ทุกคนได้เห็นว่านางยืนอยู่ตรงใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> พยายามจะบ่โดนหอยได้อจ้านี่ โอ้ย เหนื่อยมากค่ะทุกคน พุ้น ใกล้ๆ บ่เอา พุ้น มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อค่ะทุกคน ดำๆ ใหญ่ๆ นี่บ่เอา หยังคือบ่เอาวะติ บ่รู้ว่าจะไปเก็บตรงใดดีจ้า มันหลาย โอ้ย เมื่อย พุ้นจ้า ถุงยางนางนี่พุ้น นางขึ้นเทิงเขาพุ้นจ้า เมื่อกี้นี่ นางขึ้นข้างบนนี่ โอ้ย เมื่อยแล้วจ้า บัดนี้เมื่อยแล้ว ไปๆ พาเมือบ้านบัดนี้จ้า เป็นหยังใกล้ๆ นางคือบ่เก็บเอา นางบ่เห็นจ้า นางบ่เห็นตรงนี้ บางหน่วยมันลี้แหม มันต้องเดินหมุนวนไปวนมาอยู่นี่แหละจ้าทุกคน เอาว่าสิเมือบ้านเด้นี่ พอแล้วเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ใหญ่มากเลย ดูดิ เอาได้แกะเหรอ เอา มาก็มาจ้ะ ไป ไปกลับอีหลีจ้า บัดนี้กลับอีหลี งามหลาย ไปแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนด้วยจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ นางเอาภูเขาหอยมาฝากเนาะค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยาวจักหน่อยเด้อจ้าคลิปหน้า